สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ปลูกป่าแบบผสมผสาน นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย คือป่าที่ที่สร้างเองนะฮะ ที่ผมอยู่ถืออยู่นี่คือเถาตำลึง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะทำยังไง นี่เห็นไหม ต้นกระถินเขาก็อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เขตแดนนะฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือนานาโล่งๆอ่ะหน้าแล้งมันจะโล่งมากนะ มีแต่ที่ของผมเนี่ยมีทั้ง มะขามมีทั้งสะเดา มีทั้งกระถินเทพา นะครับ เนี่ยเราเราเรา เขาเรียกว่า วนเกษตร อันนี้ มันถี่แล้วยังถี่ไม่พอก็ เอาอีกเอาอีกนะฮะนี่ก็ขุดตามร่องไว้นะฮะแล้วก็ อ่าวางเลยครับ นี่ นี่ครับตำลึงครับไปขุดมาเลย แล้วก็ตัดนะฮะ นี่วางวางเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ อ่านะวางแบบอ้อยเลยนี่วางไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อยเดี๋ยว เอาดินกบๆหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเป็นตำลึงเลื้อยขึ้นมาแล้วก็ พันรั้วพันอะไรไปนะครับ อ่านี่คือการ ทำเกษตรผสมผสานสังเกตดูนะครับว่า นานไปเนี่ย จากดินที่ไม่ดีเนี่ยดินถมดินตัด เขาจะเริ่มมี เอ่อเขาเรียกใยของ เชื้อจุลินทรีย์ดี ต่อไปมันจะเป็นเห็ดนะฮะ ต่อไปมันจะเป็นเห็ดเกิด ซึ่งผมก็ได้กินแล้วล่ะ นะครับใบสะเดาเขาก็ร่วงหล่น โอเคนะครับไว้แค่นี้ก่อนค่อยว่ากัน